สวัสดีครับหนึ่งบางกอกนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โครงการอักษราทวีวัฒนานะครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นว่าที่บ้านสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ Muji นะครับแต่ว่าไม่ว่าเราจะเป็นบ้านสไตล์ไหนก็ตามแต่เนี่ยงานระบบของเราเนี่ยจัดเต็มแล้วก็ดูแลทุกขั้นตอนแน่นอนครับ ส่วนในบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีทำการต่อหลังคาโรงจอดรถตรงนี้ออกมาครับแล้วก็ขยายพื้นที่จอดรถเนี่ยให้สามารถจอดรถได้สองคันเรามีการทำรั้วในรูปแบบใหม่นะครับแล้วเราก็จะมีการตกแต่งตรงนี้ให้มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมีแผง facade เปลี่ยนสีลุคให้เป็นสไตล์ Muji เลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูงานระบบกันครับ ครับผมในส่วนของระบบสุขาภิบาลนะครับอันนี้ก็เป็นระบบของเดิมของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งเราตรวจเช็คแล้วว่ามันมีการทรุดตัวของถังบำบัดนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการแยกแล้วก็ลงถังบำบัดตัวต่อท่อเข้ามาใหม่นะครับในบริเวณนี้รวมไปถึงว่าตัวของระบบท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่อน้ำดีของบ้านหลังนี้แล้วก็ท่อใยหินเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้เราก็เปลี่ยนไปแล้วบางส่วนตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเดินท่อนะครับก็จะเหลือว่าเป็นส่วนของงานสุขาภิบาลภายนอกเป็นพวกท่อบ่อพักท่อใยหินนะครับแล้วก็จะต่อเฟล็กจากถังบำบัดเพื่อให้ท่อใยหินเนี่ยนำน้ำเสียเนี่ยออกสู่สาธารณะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานภายในนะครับก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีพวก built-in มีกระเบื้องเดิมอยู่ซึ่งเราก็ทำการรื้อแล้วก็เปลี่ยน finishing รวมไปถึงมีการจัดช่องแสงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างประตูใหม่เพื่อให้มันสามารถรับแสงรับลมได้มากขึ้นแล้วก็สามารถมากั้นฟังก์ชันเพิ่มเติมได้ในอนาคตนะครับส่วนงานระบบเนี่ยอันนี้งานไฟฟ้าเนี่ยเราดำเนินการเสร็จไปแล้วซึ่งเราก็ทำการปิดฝ้าเดี๋ยวยังไงเราไปดูงานไฟฟ้าด้านบนกันครับ ครับผมในงานระบบไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ครับเราก็จะทำการเปลี่ยนสายไฟใหม่ทั้งหมดเลยครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยก็จะเป็น ที เอช ดับเบิลยู ตีกิฟไว้นะครับของใหม่ที่เราจะใส่ไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเดินท่อร้อยสายส่วนที่เดินจากวงจรประธานมาเราก็จะทำการร้อยเฟกแล้วก็ใส่ไวนัสปิดฝาบล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเช่นสายบาดสายขาดหรือว่ามีความร้อนในสายอะไรมากเกินไปนะครับซึ่งจริงๆเราเรามีระบบของตัวของตู้โหลดไฟฟ้าควบคุมอีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพื่อความเรียบร้อยเวลาที่เราจะทำงานต่อเนื่องไปครับ อักษราหลังนี้นะครับก็จะกลายเป็นบ้านสไตล์ Muji สำหรับใครที่ถูกใจสายนี้นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ไม่ว่าจะงานระบบงานสถาปัตย์ก็ดีเราทำอย่างเต็มที่แน่นอนครับฝากกดไลค์กดติดตามหรือมีอะไรเราก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสวัสดีครับ